สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 45 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ 2,197 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่น รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508 รุ่นนี้ Made in Japan ผลิตญี่ปุ่นนะคะ สินค้าใหม่นะคะคันนี้ค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังคันนี้ปิ่นติดตั้งเป็นผานพวนไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดันนะคะสำหรับคันนี้ จดทะเบียนปี 51 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถ ราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้น 298,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะคูโบต้า L4508 คันนี้นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานค่ะตัวนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะอยู่ที่ 1,265 ชั่วโมงนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ 1,265 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เช็คสภาพให้เรียบร้อย ติดตั้งชุดท่อปลายไทเทให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ 45 แรงยางสวยๆ ทั้ง 4 เส้น ด้านท้ายงามๆ PTO พร้อมปั่นนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ รถจดทะเบียนปี 51 นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 51 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ 298,000 บาทเท่านั้น ท่านใดมองหาอยู่สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ